วันพิพากษาโลก 4 จตุอาชากับเหตุวันพิพากษา เรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิลถึง การอวสานหรือวันสิ้นโลกแล้วจริงๆหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน เข้าสู่เรื่องราว 4 จตุอาชากับเหตุแห่งวันพิพากษาโลก ความเชื่อเรื่องวันพิพากษาโลกกับจตุอาชาที่จะนำพาสงคราม โรคระบาด ความอดอยากและความตายมายังโลก ในพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ว่า สี่ Horsemen of the Apocalypse มาจากตำนานบันทึกของศาสนาคริสต์ถึงวันพิพากษาโลกและก่อนจะถึงวันนั้นจะมีผู้ส่งสารมาแจ้งเตือนมนุษย์ก่อน จากนั้นจะถูกส่งมาในรูปแบบต่างๆกันไป และหลังจากนั้นก็ได้ทำการเปิดผนึกดวงตาทั้งเจ็ด ถ้าหากว่าดวงตาทั้งเจ็ดดวง นี้ถูกเปิดจนครบ นั่นคือวันสิ้นโลกและโลกของเราก็ถึงกาลอวสานนั่นเอง ในพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ว่า ตราที่เปิดจะแสดงถึงลางแห่งความตายทั้งสิ้นที่สาหัสสุดๆก็คือบันทึกเกี่ยวกับสี่จตุอาชาที่มีความน่าสะพรึงกลัวผู้ที่เปิดผนึกดวงตาอันเป็นสัญญาณบอกวันเวลาสิ้นโลกของเรามาเยือนแล้ว ก็คือพระเจ้าพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนดชะตาของโลกนี้ และพระองค์จะเปิดผนึกออกทีละดวง เมื่อดวงตาแต่ละดวงได้ถูกเปิด พระเจ้าก็จะนำส่งสี่จตุอาชามายังโลกทีละตัวทีละตัวนั่นเองสี่จตุอาชาเปรียบได้ดังยมทูตแห่งความตาย และนำหายนะความวิบัติทั้งปวงมาสู่โลก แต่ละตัวสุด ที่จะร้ายกาจ รู้เอาไว้เผื่อวันนั้นเราอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง หรือตอนนี้คิดว่าทุกคนได้รับรู้เอาไว้ณตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลานั้นพอดี ช่วงเวลาที่โลกกำลังจะถูกพิพากษา เมื่อทุกคนรู้ว่าโลกเรากำลังจะถูกพิพากษาทางเดียวที่จะ ป้องกัน และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกคนก็คือต้องหมั่นเพียรสร้างบุญสร้างกุศลและกรรมดีให้มากๆยิ่งมีบุญบารมีที่ทำไว้มากกว่าบาปเราอาจจะตายก่อนถึงวันพิพากษาและได้ไปสวรรค์สี่อาชาที่ว่ามีหน้าตาและหมายความอย่างไรส่วนเหตุผลแห่งการทำลายโลกเป็นเพราะมนุษย์ ในพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ว่าเหตุผลที่พระเจ้าจะต้องทำการชำระล้างบาปให้กับโลกของเรา เมื่อถึงเวลานั้นๆก็เพราะว่าโลกมนุษย์ทุกคนสิ้นศรัทธาต่อพระเจ้าและขยันสร้างบาปสร้างกรรมมัวเมาลุ่มหลงในอบายมุข และเข่นฆ่ากันสงครามความโลภต่างๆท่านก็มีเหตุผลที่จะจัด ระเบียบโลกใหม่เพราะว่ามนุษย์ชอบทำตามใจตนเองสร้างบาปกรรมไม่เคารพนับถือพระองค์ไม่สนใจคำสั่งสอนของพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าจึง ตรัสสั่งแก่ทารอนว่า เมื่อถึงเวลาที่โลกเรานั้นสกปรกและเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลมนุษย์ขาดความนับถือเลื่อมใสต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อพระเจ้าเราจะกวาดล้างมนุษย์ที่เราสร้างขึ้นมาให้สิ้นไปจากแผ่นดินรวมถึงทุกสิ่งทั้งสัตว์เลื้อยคลานนกในอากาศด้วยในท่ามกลางมนุษย์ที่หลงผิดก็มีครอบครัวโนอาห์ที่ยังคงซื่อสัตย์ภักดีต่อพระองค์พระองค์ทรงโปรดปรานแล้วส่งเทวทูตมาช่วยบอกทางรอดคือให้สร้างเรือโนอาห์หลังจากที่พระเจ้าล้างโลกแล้วทรงทำพันธสัญญากับโนอาห์ว่าเราจะไม่ทำลายบรรดามนุษย์และสัตว์โดยใช้น้ำอีกเราจะตั้งสายรุ้งไว้ที่เมฆเพื่อเป็นเครื่องหมายพันธสัญญาระหว่างเรากับโลกเรื่องราวก็เป็นมาแบบนี้นั่นเองในพระคัมภีร์ไบเบิลยังกล่าวต่ออีกว่าเมื่อบุตรชายของโนอาห์มีลูกคืออับราฮัมกับโลททั้งสองมีบุตรและเคารพศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้ามาก พวกเขาได้มาอาศัยอยู่ในเมืองโซดอมและโกมาลาเมืองนี้เป็นเมืองของคนบาปหนาที่ทำให้พระเจ้าโกรธและจะทำลายเมืองทั้งสองเสียแต่ติดที่ว่ามีผู้ศรัทธาในพระเจ้าถึงสองครอบครัวนั่นก็คืออับราฮัมกับโลทแต่พระเจ้าก็ไม่ทอดทิ้งพวกเขา จึงได้รับข่าวจากทูตสวรรค์สององค์มาบอกว่า พระเจ้าจะทำการล้างเมืองโซดอมกับโกมาลานั้นเวลารุ่งสางทูตสวรรค์ทั้งสองก็ได้พาพาโลตและครอบครัว ให้หนีออกจากเมือง เวลาผ่านไปจนถึงยุคที่ทุกคนสื่อสารกันด้วยภาษาเดียวกัน แล้วสร้างหอคอยบาเบลขึ้น พอสร้างเสร็จได้ประกาศเป็นอิสระจากพระเจ้า และบอกไม่ให้เข้ามาแทรกแซงมนุษย์อีก พระเจ้าตรัสต่อไปว่า ต่อไปนี้มนุษย์อย่าพูดกันรู้เรื่องเลย เพราะพวกเจ้าเมื่อสื่อสารเป็นภาษาเดียวกันแล้ว ก็จะถูกยุแยงส่งเสริมให้คิดแตกแยกจากพลังของพระเจ้านั่นเอง และพระเจ้าก็ทรงชี้นิ้วลงมาที่หอคอยทำให้เกิดสายฟ้าผ่าทำลายหอคอยจนพังพินาศ ในบันทึกได้กล่าวว่าดวงตราทั้ง7หรือ Seven Seal ดวงตราทั้ง7จะถูกซ่อนปิดผนึกและรอคอยการถูกเปิดออก เพราะเมื่อมีการเปิดผนึกดวงตราทั้ง7จะมีบุรุษลึกลับ4คน ขี่ม้า4ตัวที่มีลักษณะเหมือนสัตว์ประหลาด มีเสียงร้องดังดุจสายฟ้าร้อง พวกเขาคือสี่จตุอาชา และเมื่อถึงเวลาที่ดวงตราทั้ง7ถูกเปิดออกและสี่จตุอาชาได้ถูกส่งลงมายังโลก ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมพร้อมไว้ว่าโลกเรากำลังจะโดนพิพากษา และวันสิ้นโลกกำลังจะคลืบคลานเข้ามาหาทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้ เพราะว่าโลกเรากำลังเข้าสู่ยุคเสื่อมทราม ต่ำช้า และไร้ซึ่งศีลธรรมมัวหม่นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เราจะกล่าวถึง จตุอาชาที่หนึ่งได้แก่จตุอาชาแห่งโรคระบาด ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบก็คือเรากำลังเผชิญกับโรคระบาดก็คือโควิด -19 ที่เป็นโรคระบาดร้ายแรงที่สุดตั้งแต่ เกิดขึ้นมากับโลกของเรา พระคัมภีร์ไบเบิลระบุเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าได้ยินหนึ่งในสิ่งมีชีวิตทั้งสี่กล่าวขึ้นด้วยเสียงเหมือนฟ้าร้องว่า มาเถิด ข้าพเจ้ามองไปเห็นม้าขาวตนหนึ่งอยู่ตรงหน้าของข้าพเจ้า ผู้ขี่ม้านี้ถือธนู เขาได้รับมงกุฎและควบม้าไปยังผู้พิชิตที่ตั้งใจออกไปพิชิตศึก รายแรกขี่ม้ามาพร้อมโรคระบาดที่จะเกิดขึ้น โรคระบาดมีความรุนแรงมาก และจะนำความทุกข์อย่างหนักหน่วงมาสู่มนุษยชาติ เชื้อโรคร้ายจะแพร่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็ว ไปที่ไหนที่นั่นก็เกิดหายนะ จะปฏิบัติการทรมานมนุษย์ให้ ทุกข์ทั้งกายทั้งใจ ให้ทรมานทั้งภายนอกและภายใน เจ้าโรคระบาดนี้ไม่เว้นหน้าคนรวยคนจน คนพิการ คนมั่งมี คนหาเช้ากินค่ำ คนใหญ่คนโต เจ้าโรคร้ายนี้จะทำให้ทุกคนทุกข์ทรมาน และหลังจากนั้นจตุอาชาคนที่สองก็ปรากฏขึ้นตามมาในเวลาไม่นานนัก เพื่อตอกย้ำความทุกข์ให้จมดิ่งลึกลงไปอีก และในปัจจุบันวิทยาศาสตร์และการแพทย์ของโลกล้ำไปไกล แต่เหมือนโรคใหม่ๆจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆตามทดสอบความเชี่ยวชาญ ความเก่งกาจ ความสามารถของมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตามมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะสิ่งที่ธรรมชาติส่งมาให้ หรือสิ่งที่พระเจ้ามอบมาให้นั่นเอง และส่วนจตุอาชาตัวที่สองที่จะตามมาติดๆก็คือ จตุอาชาแห่งสงคราม ในพระคัมภีร์ได้อธิบายไว้ว่า เมื่อพระเมษทรงโปรดแกะดวงตราที่สอง ข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิตตนที่สองกล่าวออกมาว่า มาเถิด แล้วม้าอีกตนที่มีสีแดงเพลิงก็ปรากฏออกมา ผู้ขี่ม้านี้ได้รับอำนาจที่จะนำสันติภาพไปจากโลก และทำให้มนุษย์เข่นฆ่ากัน แก่งแย่งชิงดี ละโมบโลภมาก จตุอาชาผู้นำสารนี้จะนำความขัดแย้งมาสู่โลกมนุษย์ และ จะบันดาลให้เกิดสงครามเข่นฆ่ากันนั่นเอง จากตำนานดังกล่าว จตุอาชาแห่งสงครามจึงเป็นผู้นำสงครามมายังโลกมนุษย์ ยิ่งมาในช่วงที่ผู้คนตกยากลำบาก ล้มตายจากการแพร่กระจายของโลกไม่นานนั้น ก็ต้องถูกพิษแห่งสงครามซ้ำเติม ใจคนแค่เนื้อก้อนหนึ่งเจอซ้ำๆย่อมจะทนไม่ไหว เมื่อรบรากันก็ต้องมีเสบียงอาหารกักตุนพร้อมกับค่าใช้จ่ายมากมายทั้งอาวุธสงคราม อาวุธนิวเคลียร์ต่างๆ ข้าวปลาอาหารก็จะเริ่มหายากขึ้นลำบากขึ้น เศรษฐกิจทรุดตั้งแต่โรคระบาดรุนแรงคราวก่อนไปแล้ว และเมื่อการเกิดสงครามนี้ยืดเยื้อไป สิ่งที่จะตามมาก็คือเกิดการปล้นชิงและฆ่ากันเกิดขึ้น ความอดอยากจากการที่ข้าวของมีไม่พอ เงินทองไม่พอที่จะจับจ่ายใช้สอย เงินทองหายากขึ้น ข้าวของแพงขึ้น ภาวะสงครามทำให้เกิดสภาวะขาดแคลนรุนแรง และมันจะทวีความรุนแรงหนักขึ้น ซึ่งจากนี้สภาพในหลายประเทศก็ยังมีการรบกันอยู่ เป็นการรบเพื่อชิงดินแดนและแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ พวกก๊าซน้ำมัน โดย ข้ออ้างในการรบไม่ได้กล่าวถึงมหาสมบัติทางธรรมชาตินี้ แต่พูดถึงสงครามโลก จึงมองไปที่สงครามโลกครั้งที่3ที่กำลังจะเกิดขึ้นใกล้ตัวนี้ระหว่างรัสเซียและยูเครนที่เกิดขึ้นและกำลังลุกลามไปถึงยุโรป เพราะว่าเกิดการแย่งชิงดินแดนที่เต็มไปด้วยทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวได้เกิดขึ้นตรงกับที่คัมภีร์ไบเบิลได้อธิบายช่างน่าแปลกประหลาดมาก หรือตอนนี้ พระเจ้าได้ส่ง จตุอาชาตัวที่สองออกมาแล้ว อย่างนั้นหรือ และจตุอาชาตัวที่สามคือจตุอาชาแห่งความอดอยาก เมื่อพระเมธทรงโปรดแกะดวงตราดวงที่สามข้าพเจ้าได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตตนที่สามกล่าวขึ้นว่า มาเถิด ข้าพเจ้ามองเห็นม้าสีดำตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า ผู้ขี่ม้านี้ชูตราขึ้นมา แล้วข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากสิ่งมีชีวิตนี้ว่า ข้าวปลาอาหารทุกอย่าง จะแพงจนมนุษย์ปกติธรรมดามิสามารถที่จะหาซื้อได้ จงรักษาสิ่งที่พวกเรามีเอาไว้ นี่คือจตุอาชาตนที่สามตัวแทนของความอดอยาก ในพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวว่าเมื่อเกิดสงครามเราจะเกิดการสูญเสีย และเมื่อเกิดการลบลาฆ่าฟันกัน เราก็จะสูญเสียสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติชีวิตผู้คน ข้าวปลาอาหาร พื้นที่เทือกสวนไร่นาต่างๆก็จะเกิดความเสียหาย ผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างที่มนุษย์ต้องการดำรงชีพ ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังสงครามสิ้นสุด ความอดอยากก็คงดำรงอยู่ และเหมือนจะทวีความทุกข์ระทมขมขื่นให้กับบุคคลที่เหลือรอดอยู่ เพราะอาหารจะยิ่งขาดแคลน และไม่อาจนำมากินได้เพราะไม่ปลอดภัยจากผลกระทบจากสารเคมีต่างๆ และอันตรายที่หลงเหลือที่มากับภัยร้ายต่างๆอย่างเมื่อสงครามจบแล้วก็ยังทิ้งร่องรอยความเสียหายทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้กับผู้คนที่รอดตาย ดังนั้นแม้ว่าสงครามจบผู้คนก็จะอดอยากมากยิ่งขึ้น นี่คือบันทึกของพระคัมภีร์ไบเบิลที่กล่าวถึงจตุอาชาแห่งความอดอยากตัวที่3และจตุอาชาตัวสุดท้ายคือจตุอาชาแห่งความตาย จตุอาชาตนสุดท้ายนี้ทรงพลังมากที่สุดในบรรดาม้าทั้งสี่ตน ในบันทึกได้กล่าวถึงเอาไว้ว่าพระองค์ทรงแกะดวงตราที่สี่และได้ยินเสียงว่ามาเถิด ข้าพเจ้าเห็นม้าสีเขียวหม่นตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าของข้าพเจ้า ผู้ขี่ม้านี้ชื่อว่าม้าแห่งความตาย กล่าวได้ว่าจตุอาชาตนนี้และม้าที่ขี่ทรงพลังซึ่งความตายไว้อย่างเต็มเปี่ยม มีความดุดันน่ากลัวกว่าเจ้าจตุอาชาทั้งสามตนที่ได้ส่งเข้ามา ตนนี้จะออกมาก็ต่อเมื่อจตุอาชาตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สามอาละวาดทำลายล้างโลกเสร็จแล้ว บัดนั้นก็จะมีแต่ซากศพกองตายเป็นจำนวนมาก และหน้าที่ของเจ้าจตุอาชาตนนี้ก็คือนำพาวิญญาณคนตายเข้าไปชำระล้างบาปนั่นเอง และส่งให้มากำเนิดใหม่ด้วยร่างกายจิตใจอันบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวเอาไว้ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจตุอาชาตนใดมายังโลกของเราแล้ว ทางเดียวที่ทุกคนจะสามารถรอดพ้นจากสิ่งภัยเหล่านี้ คือบำเพ็ญตนอยู่ในศีล รักษาศีลและจิตใจให้สะอาดผ่องใสไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เรื่องร้ายๆใดๆก็อโหสิกรรมให้กันไป นั่นคือหนทางคุณอาจจะมีโอกาสรอดอีก จากเจ้าจตุอาชาทั้งสี่นี้ นี่คือบันทึกจากคัมภีร์ไบเบิล วันนี้เรื่องราวจบลงแล้ว สวัสดีค่ะ